นะ
เอาเลยหม้อวันเอาเลย
นะ
เดี๋ยวได้ให้บริวารกันโยมได้
เชิญเชิญเชิญมา
อยู่เลยครับครับเชิญเลยเชิญเล
มาร่วมถวายนะเพราะว่านะคุณหมอเป็นตัวแทนนะ
ย
แรงตายว่าแรงกลางอ่ะเดี๋ยวโยมใส่รักใส่นั้นแรงตายนะ
เร่ง เร่งตายเร่งตายเลย
โอเคนะ เชิญทุกคนเข้ามาเลยนะเดี๋ยวจะจ๋า
สาธุสาธุ
กระผมนายแพทย์สวรรค์กาญจนานะครับเป็นคนโคนเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์รู้จักอาจารย์เจ้าอาวาสไม่นานเท่าใดกับ30 ปีว่านะ แก ได้สักประมาณเมื่อตอนเดือนมีนานะครับก็ได้มา กราบฐานนะแล้วก็ขออนุญาตที่จะสร้างพระสังฆายวาจาสิทธิ์นะครับนะ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยคนที่ได้ออกแบบปฏิมากรนะครับนะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิติพันธ์จันหอมนะ ฐานก็ได้มาที่นี่นะได้ไหว้พระสังฆายแล้วก็ได้มาขออนุญาตวันนี้เป็นวันดีนะครับอาจารย์ก่อนที่ผมจะมาเนี่ย เมื่อกี้ได้ไปถวายพระพุทธธรรมราชา59 นิ้วที่วัดถ้ำเขาแดงนะ ซึ่งพอสังฆายวาจาสิทธิ์เนี่ยนะเรียนท่านอาจารย์นะครับนะ ว่าเราได้ทำพิธี เททองเมื่อวันที่22ที่ผ่านมานะ ได้เรียนท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ได้มอบมวลสารเป็นทองเหลืองนะ ที่วัดลอนบาวนะครับนอกจากนั้นมวลสารที่ลง ถือว่า มูลค่าของมวลสารที่ลงในพระชิ้นนี้ มากกว่า20 ล้านบาทกับท่านอาจารย์กับผมยืนยันให้ทราบเลยนะไม่มีพุทธพาณิชย์เลยนะแล้วก็มีคนรวมบุญนะอาจารย์นะ ทั่วประเทศเลยคุณหมอคุณพยาบาลนะ แล้วที่ยิ่งใหญ่ว่านั้นผมเรียนอาจารย์นะครับว่าเหตุมหัศจรรย์ของพระสังฆายนะ หลังจากที่ผมสร้างพระสังฆายนะ เหรียญทุกชนิดของพระสังฆายมาหาผมหมดเลย แม้กระทั่งเหรียญลงยาที่ไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนก็มาพ่อท่านสังฆายรูปหล่อก็มาไหว้ข้างก็มาวัดจันดีก็มา05ก็มาข้างหลังเป็นปืนก็มานะ ซึ่งทีนี้ผมเรียนให้ท่านถามนะว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ ผมได้สร้างพระมาแล้วทั้งหมด5 องค์ด้วยกัน พระพุทธธรรมราชพระพุทธมหากรุณาประชานาถพระสังฆราชประธาน และพอหลวงพ่อทวดนะครับก็ได้มาข้อมวลสร้าง ข้องที่วัดธาตุน้อยด้วยไรด้วยนะ ซึ่งทีนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่าตอนสร้างนะครับ ปฏิมากร คิดว่าจะสร้างได้ง่ายครับอาจารย์ครับ ปรากฏว่าต้องขออนุญาตฐานถึงสร้างครั้งครับซึ่งได้นะ ซึ่งที่ปันออกมาเนี่ย ปฏิมากรให้ 100% เลยครับ แล้วปิดทองคำแท้นะ ซึ่งตอนวันที่เราเททองนี่ก็มีปฏิสมภพนะครับอันนี้คือคุณหมอ พูดได้สามนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นสักประมาณ 3 เดือนนะครับอาจารย์ผมเล่าอาจารย์ฟังนะ ผมก็เคยฝันนะครับนะ ไปเจอพระภิกษุ ฝันหลังจากที่ผมสร้างพอสันคายผมก็บวชพระพุทธพระมหาคุณวชาหน้าพุทธราชาเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ปั้นรูปฉันบ้างหรือผมก็บอกว่าผมไม่รู้จักท่านนะปรากฏว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะ ซึ่งอาจารย์ผมอยากลองของครับอาจารย์ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหมผมเลยบอกว่าผมอยากได้ปิดตาจัมโบ้สัก100 องค์หนึ่งซึ่งองค์หนึ่งประมาณ200,000 ถึงล้านนะวันรุ่งเช้าคุณหมอได้ เข้าใจไหมครับเมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อนะครับเรื่องตัวนี้ผมอยู่ในวิทยาศาสตร์ผมเชื่อว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์ที่มีอภิญญาเนี่ยท่านวาจาสิทธิ์ท่านมีญาณจริงเพราะฉะนั้นเองแล้วเนี่ยผมต่อไปนะอาจารย์กับหลังจากพอจันทายแล้วผมจะสร้าง หลวงปู่โตถวายวัดพระโค หลวงปู่โตถวายวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่สุขถวายวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่และหลวงปู่จง ผมบอกไม่ได้ครับว่าทำไมผมต้องสร้างแต่ว่านี่เป็นหน้าที่ของผมครับ ผมซื่อซี่นะพูดโกหกไม่ได้ นะซึ่งวันนี้ก็ผมต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับที่ได้นั้นซึ่งข้ออนุญาตเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนนะครับได้มาถวายนะครับนะไม่นี้แปลนี้ผมเป็นตัวเชื่อมแต่นั้นเองแล้วก็ให้อาจารย์ได้กำหนด ว่าวันล่างแล้วเนี่ยเราจะทำพุทธาภิเษกวันไหนแล้วก็เบิกเนตรวันไหนนะครับนะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมทุกท่านกับเราได้มารวมบอกในวันดีวันพระใหญ่นะครับก็จะไหว้อาจารย์นะครับ
สาธุ
วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 5:30ครับอาจารย์
เดี๋ยวก็ผมจะไหว้สักนิดนะ
ครับ
โอ้นะโมครับยกรวมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต มาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังปันเต
มะยังปันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
สัปปริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนปันเต
สาธุโนปันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
สัปปริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปฏิคานาตุ
ท่านวิกานาตุ
อมหากัง
ธรรมาคัง
ทีฆรตัง
ติกรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้า พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ไว้ประจำพระอุโบสถ
ไว้ประจำพระอุโบสถ
วัดธาตุน้อย
ของวัดธาตุน้อย
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
รูปหล่อพ่อท่านคล้าย
รูปหล่อพ่อท่านคล้าย
วาจาสิทธิ์องค์นี้
วาจาสิทธิ์องค์นี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ดีใจ เรามาร่วมกันมาร่วมกันเลยเชิญเชิญเชิญจ้ะเชิญจ้ะมาเลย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 เห็นหน้าได้เลยนะได้เลยมาร่วมกันทุกคนเลยมาวันดีวันดีมาเลยหนูเข้ามาเลยเข้ามาเลยให้แตกนะ
พร้อมๆกันนะ
โอเคนะ
สาธุพร้อมๆ
นะนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคโอเค ใช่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  อาจารย์ผมก็อนุญาตปิดทองคนแรกนะ โอเคนะ เดี๋ยวพอถึงเวลาอาจารย์จะเป็นคนกำหนดว่าเราจะมีพิธีวันไหนนะ ให้เทวดาพร้อมพระพร้อมประชาชนพร้อมนะ โอเคนะ โอเค
ตั้งหน้าตักเลย
เดี๋ยวผมจะช่วยหมอว่านี่แล้วนี่อีกเป็นอาทิตย์นี่นะ อาจารย์กับผมรู้จักกันไม่น่ามี30 ปีนี่ เอามา เดี๋ยวใครมาร่วมปิดทองกับคุณหมอมาร่วมปิดทองกันนะถือว่าวันแรกนะ คุณหมอปิดอันเดียวพอนะเดี๋ยวไปหามาเพิ่มเดี๋ยวไปหามาเพิ่มมาร่วมปิดทองนะ ผีมีทองเพิ่มไหมไปหาเพิ่มได้ไหม
เออ
ไม่ นี่ มันเป็นเหตุอัศจรรย์ทุกอย่างนะนี่ขออนุญาตพูดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงผมแค่นี้นะ ทำไมต้องสร้างอ่ะ ท่านได้สร้างอ่ะ ก็ได้นะขออนุญาตพูดนะผมจะโกหกไม่ได้นะ แล้วไม่ใช่สร้างองค์เดียวนะผมสร้างมา6 องค์นะ นะ ไม่ถึงไหม คุณหมอนะช่วยชีวิตคนมาเป็นหมื่นคนเลยนะ
อยู่กับเจ้ย
เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมไม่เชื่อว่าอาจารย์แต่ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับอาจารย์ผมก็อยากขอตันขายได้ติดเบิกใจนะครับขอตันขายผมก็อยากติด เดี๋ยวไปหาทองเพิ่มมาได้
นี่ มีคนติดตั้งยังไงอย่างนี้
ไม่เบอร์ได้ติดเพิ่มวันนี้วันแรกเลยนะวันแรกนะ ในกล้องผมเอาได้ถ่าย
นี่ผมถ่ายอยู่
เดี๋ยวอยู่ตอนนี้นะ
เสร็จเรียบร้อยเลยฮะดีนังครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์
เสร็จเรียบร้อยที่นั่งรับพร
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมจะเอาไปลงข้าวโดยอาจารย์ยืนข้างหน้านิดนึงที่เราใช่จากนี้นะเข้าใจนะ เอารับพรก่อนรับพรก่อนรับพรจากอยู่ถ่าย รับพรครับเชิญรับพร ของช่วยนี่ของช่วย
ครับ